สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆชาว YouTube ทุกคนท่านนั่นนะครับผมกับผมครับฟิล์มรถไถซิ่งครับวันนี้พามาเมือง เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง เซเว่นนะครับ <coughs> ใส่เกียร์ให้หนึ่งนะครับดัน ให้หนึ่ง ให้หนึ่งให้หนึ่ง ไล่ดินนะครับลากดิน นี่ลงไป พุ่นนะครับ ลงไปแถวพุ่นละพุ่น รถคันนี้ก็ได้อ่า หนึ่งปีจักเดือนวูครับ หนึ่งปี ปีสองเดือนดีครับหรือปีจักเดือนนี่แหละคันจำไม่ผิด แต่ชั่วโมงการทำงานสิฟาดเข้าไปพันห้าแล้วนะครับ พันห้าร้อยชั่วโมงแล้ว นี่ก็เป็นงานเหมานะครับ งานเหมามือ มือละสี่พันห้านะครับทั้ง โอ้ แห้ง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 อุ้มดินได้หลาย เอ๊ะผ่านหนาไหมเหลี่ยมครับใช่ปะ น่ารถเห็นงานเนาะกับรถผมรถจอดเด้ <laughs> ให้หนึ่งนะครับ เบิดบ่เบิดนะครับ บ่เบิดนะครับ ค่ะ เขาท่าเขาท่า แห้งนะครับแห้งคันนี้แห้งอี แห้งสมฟลือเขา รถก็แห้งคนก็แห้ง ตกลงแล้วเข้ากันพอดีครับ แม่นรถบ่แห้งคนครับ ครับแห้งนี่ก็แห้งเลยครับ ทีนี้ต้องคนขับดิรถกันเลย <laughs> คล่องคล่องคล่องขับรถคล่องครับก็หมอนี่ เออ ไงกุ๊บ เออ ห่วย นี่ทางไหนไปพูดแล้วดิ เอ้ย อ่าเมืองกันยาวๆเลยนะครับคลิปไรดิน ยูสี่เก้า นะครับผู้ใดคิดว่าสิออกรถนะครับระหว่าง แอล ห้าสิบ กับ เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ คันเอาไปเป็นแบบงานเกรดนะครับผมแนะนำเลยนะครับเอา เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับแต่ว่าถ้าเอาไปลงหน้าน้ำ อ่า ลงหน้าน้ำเฮ็ดไร่เฮ็ดหน้านะครับ ก็ เอา แอล ห้าสิบ นะครับตัวนี้ก็เฮ็ดหน้าได้นะครับแต่ว่าน้ำหนักก็เวลาลงน้ำก็สิบ่คล่องปานใดนะครับเพราะว่า น้ำหนักโตมันหลายนะครับ ตัวนี้ แล้วเรื่องแห้งได้การอีหลีนะครับโอ้สับสอง นี่นะครับเกียร์สองอ่า เกียร์สองวะ โอ้ พูดผิดนะครับอ่าเกียร์สามนะครับให้สามนะครับเมื่อกี้พอถอย ดันดันให้หนึ่งนะครับ โอ้อุ้มดินในหลายนะครับ สุดยอด สุดจัดประหลัดบอก สามให้นะครับ <laughs> เฮ็ดไปทัวทีบทัวเรียนอีหลีนะครับคนเฮาก็ได้ เฮ้อหนึ่ง โอ้อุ้มดินได้หลายเติบนะครับไม่ธรรมดาสุดยอดอีหลี มันอยู่ที่เก่านี่ คันนี้เดิมๆนะครับบ่ได้แต่งบ่ได้หยังเลยนะครับเดิมๆ อีกบ่โดนครับรอติดโบ อีกบ่โดน ติดโบคันนี้ เป็นของสร้างใดเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวผมอีกถ่ายคลิปลงให้มึงอยู่ โอ้แรงจัดแรงจัด ใส่ทอแฝด เสียงทอโหดๆนะครับพี่น้อง ใส่ทอแฝดนี่เข้าไป โอ้ย แห้งอีหลี โอ้ย ได้การบ่ละโว้ย <laughs> อิ๊ว เมามือ อ่า ต้นไม้ต้นนั้นก็เสียวลงนะครับต้นนั้น เดี๋ยวทำเอิงนะครับ พอเสียวลงจังไหนนะครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้พามาเบิ่งอ่า ดันดินก่อน ไล่ดินก่อนนะครับพี่น้อง ที่อยู่นี่ก็ประมาณวัง สามไร่นะครับหอดบ่ ผมกาว่าสามไร่ละกันแม่นนี่ อาจจะแม่นละมั้งสามไร่ละพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม โลซีนะครับรอบเบิดให้หนึ่ง กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่องฟิล์มรถไถซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ